วันนี้จะมารีวิวกระท่อมนะครับ เป็น เป็นคฤหาสน์หรือจะเรียกคฤหาสน์ก็ได้นะ <laughs> งั้นลองมาดูกัน ที่มาของเขาเรียกว่าที่มาของชื่อสำราญริมสระนะครับ อันนี้เป็นบ้านกระท่อมที่ผมอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น แบบนี้ อันนี้เป็นรางน้ำฝนนะครับ <laughs> รางน้ำฝน รางน้ำฝนก็เป็นสังกะสีเก่านะครับ เวลานั่งกินกาแฟ ตอนค่ำก็ มันจะมีเตาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบ่อ บ่อขี้นะครับผม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นต้น มะม่วง สองต้น มีเปลผูก ผูกไว้ เอาไว้นอนเล่นกลางวัน มาดูรอบๆนะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็น วิวทุ่งนา อันนี้เป็นราวตากผ้านะครับ เข้ามาข้างใน อันนี้ก็จะเป็น โซลาร์เซลล์ที่ทำนะครับ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้เป็นประตู ประตูห้องน้ำนะครับ อยู่คนเดียวครับสบาย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนั้นก็จะเป็น ท่อ ที่เจาะมาจากรางน้ำข้างนอก ลักษณะภายนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนผมก็จะเป็นโซฟายาวนะครับ ตรงนี้เป็นผนังโป่งนะครับ เป็นผ้าสแลนธรรมดาเนี่ย ตอนกลางคืนก็ หนาวมาก ผนังก็จะเป็นเนี่ยสแลนทั้งหมดเลย ให้ดูรอบๆก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะทำงานผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่าง ทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็น รองเท้า ที่วางรองเท้านะครับ บ้านหลังนี้ ทำเองนะครับ บ้านหลังนี้ทำเองหมดเลยนะครับ งบประมาณอยู่ที่ ประมาณ คืออย่าเรียกบ้านเลยเขาเรียกกระท่อม <coughs> กระท่อม ไม่ใช่ปลายนาด้วยเป็นต้นนา เพราะมันอยู่ต้นนา อยู่ริมสระนะครับ สระจะอยู่สระจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เป็นที่มาของชื่อสำราญริมสระนะผมชื่อสำราญแล้วก็ กระท่อมอยู่ ใกล้สระน้ำนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นที่ <coughs> ที่รับมีด <coughs> กรีดยางของผมนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นทางเข้าบ้าน อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้านที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ